สวัสดีค่ะ สวนธนภัทรสกลนครค่ะ วันนี้วันที่ สิบสาม เดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้ทางสวนตัดท่อนพันธุ์ตัวนี้เป็นหญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะคะ ซึ่งมีคุณพี่ท่านหนึ่งติดต่อเข้ามา ตัวนี้ก็ตัดสดๆจากแปลงต้นพันธุ์ของทางสวนเลยค่ะ สีของท่อนพันธุ์นะคะ จะเปลี่ยนไปตามอายุของเขาค่ะ ชุดนี้เตรียมจะส่งให้กับคุณพี่อยู่ที่ตำบลหนองผือ อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ให้ดูตาของเขาใกล้ๆเลยนะคะ ตาอวบๆเลยนะคะ การอบรากนะคะ หรืออบท่อนพันธุ์ในช่วงนี้ก็อาจจะใช้เวลาจากเดิมอยู่นะคะ จากที่ทางสวนเคยแจ้งไปนะคะ สามถึงห้า วันก็อาจจะใช้เวลาเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูหนาว การอบรากอบตุ่มตาในช่วงนี้ก็อาจจะใช้เวลาเยอะพอสมควรค่ะ ท่านใดสนใจท่อนพันธุ์นะคะ สอบถามกับทางสวนเข้ามาได้ค่ะ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร ตอนนี้ท่อนพันธุ์ของทางสวนก็ยังมีเป็นหญ้าเนเปียปากช่องนะคะ หญ้าเนเปียนรกจักรพรรดิ และก็หญ้าหวานอิสราเอลนะคะ ท่านใดสนใจพันธุ์หญ้าไปปลูกให้สัตว์เลี้ยงนะคะ สามารถสอบถามกับทางสวนเข้ามาได้ค่ะ หรือแอด LINE เข้ามาได้ค่ะที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวนค่ะ สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ